สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ เช้านี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสารคริปโตเนาะ ซึ่งอ่านแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ ตกใจมากๆเลยนะครับ ก็เลยจะเอามาเล่าให้ทุกๆคนฟังว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราจะทำยังไงกันดี เราจะเป็นยังไงกันต่อเนาะ เราจะไปทิศทางไหนกันนะฮะ อ่า ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสยามบล็อกเชนด้วยนะฮะ ซึ่งมีข้อมูลใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เรามาดูอ่านวิเคราะห์ แล้วก็ก็จะได้วางแผนได้ครับว่า ถ้ามันเป็นจริงๆอย่างที่นักวิเคราะห์เขาเขียนมาเนี่ย อ่า เพราะบางครั้งเนี่ยเรา เรา เราต้องอ่านและศึกษาเพิ่มไปบ้างเนาะ บางครั้งเรา ถ้าเราคิดคนเดียว อยู่คนเดียว แล้วเราไปจู่ๆมั่นใจเนาะ มันอาจจะเป็นอย่างที่นักวิเคราะห์เขียนก็ได้นะครับ เขาบอกว่าหัวข้อข่าวเนี่ยเขาจะบอกว่านักวิเคราะห์คริปโตเนี่ยชื่อดังเนี่ยเขาบอกว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยอาจจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น อ่า ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ ถ้าไปจุดเริ่มต้นนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> มันจะส่งผลกระทบอะไรมหาศาลกับตลาดคริปโตเนาะ ซึ่งนักวิเคราะห์นามแฝงผู้ที่รู้จักกันดีเนี่ย ลิกเนาะ ลิกแคปิตอลเนาะ เพิ่งได้ เพิ่งได้บอกกับผู้ติดตามบนทวิตว่ากว่า สองแสน รายเนาะ ว่าเหรียญคริปโตเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยกำลังจะอยู่ในช่วงการมองหาแนวรับสำคัญที่ใกล้ระดับ สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะฮะ และหากล้มเหลวเนี่ยบริเวณนั้นจะกลายเป็นเปลี่ยนแนวต้านในทันทีนะฮะ ซึ่ง บิตคอยน์ กำลังจะพยายามเปลี่ยนระดับนะฮะ จาก สามหมื่นสามพัน ให้กลายเป็นแนวรับเนี่ย แต่ถ้าเกิดหากทำไม่ได้นะ หรือล้มเหลวเนี่ย สามหมื่นสามพัน เนี่ยก็จะกลายเป็นแนวต้านทันที จะล่วงกลับไปสู่จุดทดสอบแนวรับถัดไปก็คือ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ก็คือหายไปห้า เท่าไหร่หายไปห้าไหม ซึ่งเป็นช่วงในการเก็บสะสมของ บิตคอยน์ ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห ยาวเลยนะเนี่ย นักวิเคราะห์ชื่อดังเนี่ยนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย บี ที ซี ได้เห็นกราฟ แท่งเทียนรายสัปดาห์ที่กลายเป็นสีแดงติดต่อกัน สาม แท่ง เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนะ เพราะว่ากำลังซื้อนั้นจะเยอะนะ สัปดาห์นี้ปิดแท่งเทียนเป็นสีแดง เราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะฮะ และนักวิเคราะห์กล่าวว่ามันจะถือเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเอามากๆเลยสำหรับ บิตคอยน์ นะครับ อย่างไรก็ตามนะนักวิเคราะห์กล่าวว่าการปิดราคาที่ราคาสูงกว่าระดับ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะฮะ ในกราฟรายสัปดาห์จะเป็นการยืนยันถึงความสำเร็จของ บิตคอยน์ ในการกลับตัวเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งนะฮะ นี่ไงเขาวงมาให้ดูนะเนี่ย นี่ฮะ อ๋อ มันจะมี มันจะคล้ายเดิมเลยนะครับ มันลงไปชนเนาะ ก็คือจุดที่หนึ่งนี่ครับ จุดที่หนึ่ง เขาปิดที่แนว แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น จุดที่สอง นี่ครับ เขาวิเคราะห์ไว้นะฮะ จะกลับไปจุดเดิมหรือเปล่า โอ้โห ซึ่งในขณะที่รายงานเนี่ย Bitcoin มีการซื้อขายอยู่ในระดับประมาณ สามหมื่นห้าพัน แล้ว อ่า สามหมื่นห้าพัน เนาะ เหรียญนะฮะ ลดลงเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันนี้เขาอ้างอิงจาก CoinMarketCap นะครับ ซึ่งมันก็มีความน่าเชื่อถือได้นะ เพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนเอาไว้ก็ โอ้โหนะ <laughs> พูดไม่ออก พอเจอข่าวนี้รู้สึกว่าถ้า BTC ร่วง ทุกๆตัวก็น่าจะไม่เหลือนะฮะ <laughs> ทุกตัวก็น่าจะร่วง ร่วง แล้วคนที่ดอยอยู่ทำยังไงต่อ เศร้าใจมากๆเลยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะ วันนี้มาอ่านข่าว